พระองค์เนี่ยการเชิญแขกบ้านแขกเมืองมาชมนะคะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็คือการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงที่บ้านว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปัจจุบัน แต่ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนึกถึงว่าเราไม่มี จี พี เอส เราไม่มี iPhone เราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นบ้านว่ากอใช่ไหมคะ
อืม เรารู้ได้ยังไง <chuckles>
พระองค์มีเครื่องใช้ส่วนพระองค์ที่เป็นทางวิทยาศาสตร์
อะไรบ้างคะอะไรบ้าง
ด้านนี้จะเป็นเครื่องเซ็กแทนค่ะ เราจะสามารถกำหนดวัดระยะวัดตำแหน่งได้ มีแผนที่ดาวนะคะ มีขอบฟ้าเทียม ในกระปุกนั้นคือประหลอดค่ะ สมัยก่อนเขาจะใช้ประหลอดใส่ลงไปในตัวขอบฟ้าเทียม เพื่อที่ทำหน้าที่เป็นกระจก แล้วก็สะท้อนสิ่งที่เราต้องการจะวัดว่าระยะทางเนี่ยห่างกับเราเท่าไหร่
โอ้โฮ
ใช้หลักการสามเหลี่ยมคล้ายง่ายๆมาก ก็จะรู้ระยะทางรู้พิกัดแล้วค่ะ
โอ้โฮ ฟังแล้วก็ขนลุก
ค่ะ
ขนลุกมากเลยค่ะนะคะ ท่านเขาเรียกว่าทรงพระปรีชาสามารถ
ค่ะ
มาก ๆ นะคะ โดยเฉพาะในด้านวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ท่านก็จะมีอุปกรณ์ในการวัดของท่าน เรียกว่า คือไม่ได้มีสิ่งที่จะช่วยอำนวยความสะดวกอะไรได้เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าท่านก็สามารถใช้อุปกรณ์ต่าง ๆ เหล่าเนี้ยนะคะ มาในเรื่องของการพยากรณ์อย่างเช่น
ค่ะ
สุริยุปราคาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลาย ๆ คนให้การยอมรับอย่างมากเลย
ค่ะ
เพราะว่า โอ้โฮ เกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
นี่แหละไทม์ไลน์ของเขาตรงนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่มีความน่าสนใจมาก ๆโอ้โฮ
ค่ะ
เอาเป็นว่าน้อง ๆ คนไหนที่บอกว่ามาที่โซนแลนด์มาร์คตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วก็อยากที่จะ เอ่อ เรียกว่ารำลึกถึงท่านนะคะว่าพระราชกรณียกิจเนี่ยมีอะไรรายละเอียดไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
ค่ะ
ก็มาที่โซนของ Royal Pavilion ตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็มีคำถามกันด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เราจะไปทางด้านไหนดีนะคะ ตรงนี้ก็ได้ อา พอแบบตอนท้ายเราก็มาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวนายก็จะโซโล่ไป
ค่ะ
พอจบจากตรงนี้เนาะ วันนี้นะคะเราก็มี เราก็มีแบบว่าคำถามด้วยนะคะ ที่จะมาแจกของรางวัลให้กับเด็ก ๆ กันด้วยที่มาในวันนี้
ค่ะ
แล้วก็เด็ก ๆ ที่ชมอยู่ทางออนไลน์ด้วยนะคะ โอ้โฮ พี่แนนมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราขอดูรางวัล ดูรางวัลหน่อย อา นะคะ รางวัลโชว์มาปุ๊บ เอาล่ะ <chuckles>
มีคำถาม มีคำถามค่ะ
เด็ก ๆมาแล้ว มา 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 ยืนอยู่ด้วยกันหน่อย มา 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 ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ขยับมาตรงนี้โดนตัวได้เออหันหากล้องหน่อย
ปรบมือให้กล้องเลยครับ ปรบมือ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 
หันหากล้องหน่อย โบกมือบ๊ายบายเพื่อนๆกำลังชมสดกันอยู่ <laughs> ชมหลอกๆไปก่อน <laughs> เอาล่ะ
อ่า ค่ะ
เอาล่ะ ขอถามคำถามหน่อย อันนี้รอเด็กไม่เป็นไร ไม่ต้องมองหาใคร เพราะว่ากล้องของพี่แนนเป็นแบบไลฟ์ สามร้อยหกสิบ องศา จะเห็นน้องๆในทุกๆมุมเลย ขอลองถามนะ ขอลองถามนะ นะคะ ตอบถูกไม่ถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวมีของรางวัลให้ <laughs> โอเค คำถามแรกเด็ก คำถามแรกฟังนะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เออ ไม่ต้องสนใจพี่แนนไม่ต้องสนใจพี่แนนนะคะ ทรงเสด็จว้ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อสังเกตปรากฏการณ์ใดใครรู้ยกมือ จันทรุปราคาถูกต้อง
ยังยังไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูก
ยังไม่ถูกไม่ถูก
สุริยุปราคาเต็มดวงเราให้คนแรกเราให้คนแรก <laughs> ถือเป็นการเรียกน้ำย่อยนะคะเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงอาจจะยังไม่ใช่จันทรุปราคาอ่ะคำถามที่สองค่ะถามว่าโครงการจิตอาสาพัฒนาคลองแม่ข่ารู้จักเปล่า
ทองจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรใครรู้ยกมือ มีฮะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวมีตัวเลือกนี่เขามีมีแบบว่าแอบดูแล้วจังหวัดปัตตานีเชียงใหม่หรือขอนแก่น
เชียงใหม่ขอนแก่น
หน้านี้ตอบเชียงใหม่ถูกไหมคะถูกต้องค่ะ
อ่าได้รางวัลเอาขอให้รางวัลชมเชยไหมคะ
เอ
ปลอบใจ
อมีใครตอบด้วยแต่ตอบไม่ทันใช่ไหมนะคะไม่เป็นไรอ่ะต่อไปในการเลี้ยงหนอนไหมที่เราใช้เส้นใยมาทอผ้าไหมอะนะใช้พืชชนิดใดมาเป็นอาหาร
ใบหม่อน
ถูกต้องใบหม่อนเฮ้ยเก่งมากยังไม่มีนะ เอาให้เพื่อนบ้างเอาให้เพื่อนบ้าง ขอหนึ่งใบขอหนึ่งใบเอาเอาให้ใครเอาให้ใคร